สวัสดีค่ะ นางสาวนวลจันทร์ดูชัยลำนะคะ หรือในนามนางรำนิ้วเศียรนาคเพชรรัตน์นาคีบารมีปู่ย่านะเจ้าคะรับทำหน้าที่นะเจ้าคะรำบวงสรวงเบิกภูมินะเจ้าคะเบิกทรัพย์ และทำหน้าที่ทำนายไพ่นาคราชนะเจ้าคะ ทำหน้าที่รับรางวัล นาคราชอวอร์ดนะเจ้าคะ สาขาผู้ส่งเสริมดีเด่นนะเจ้าคะทำหน้าที่ตรงนี้คือ อธิษฐานจิตว่าลูกในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้หนึ่งขอทำหน้าที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันใดที่ลูกทำไม่ผิดต่อศีลธรรมอันดีงาม ขอให้มนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าในทุกทิศทุกทางนะเจ้าคะสำหรับท่านใดที่อยากติดตามนะเจ้าคะเพจนะเจ้าคะนางรำนิ้วเศียรนาค เพชรรัตน์นาคี บารมีปู่ย่านะเจ้าคะชื่อนี้คือนะเจ้าคะนิ้วจะเป็นลักษณะนะเจ้าคะเหมือนเศียรพญานาคนะเจ้าคะจึงได้รับการสื่อว่าให้มาทำหน้าที่นะเจ้าคะเป็นนางรำนิ้วเศียรนาคนะเจ้าคะเราไม่ได้ตั้งขึ้นเองนะเจ้าคะเป็นการสื่อจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะเจ้าคะสัมผัสไม่ได้ด้วยกายเนื้อนะเจ้าคะแต่ว่านะเจ้าคะท่านมีอยู่จริงนะเจ้าคะฝากกดติดตามเพจนะเจ้าคะนางรำนิ้วเศียรนาคเพชรรัตน์นาคีบารมีปู่ย่าด้วยนะเจ้าคะสวัสดีเจ้าค่ะ